ให้คนไปเราเขาบอกเบอร์แล้วก็เพื่อมันโทรมาดอกมันจะ ค่า
<laughs> เอออันนี้เป็นเป็นลูกบ่ครับเนี่ย
บ่ครับตัวตัวเถิกตัวเถิกนี่
โอ้อันนี้ เอาตัวเถิกบ่
ครับ
อ๋อนี่เป็นตัวผู้นะครับตัวกล้วยเถิกเนี่ย
ราคา
ใหญ่เนาะเปิดไปเท่าไหร่นี่
ว่า ก็ไปหาหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าเนาะ ห้าหมื่นห้าจักปีครับกล้วยตัวนี้
สองปีเขา
โอ้สองปีเขาใหญ่เนาะ ใหญ่หนาเลยครับนี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
มันบ่ได้วัดมึงครับ ประมาณร้อยสี่สิบขึ้นละ
เบิ้ง ประมาณร้อยสี่สิบบวกเลยครับนี่เด้อ
สี่สิบบวก
กล้วยตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบหกเป็นตัวผู้นะครับนี่ เป็นตัวผู้นะครับ
มันบ่ได้วัดมึงก็สูง
แข้งขาเพิ่นก็ดีดีเลยเนาะ แข้งขาบ่มีตำหนินี่แข็งแรงนี่ครับนี่คอใหญ่ๆสั้นๆนี่ครับนี่ กีบเล็บก็ดีครับบ่มีปัญหาเลยนี่ กีบเล็บสวยๆแข้งขาดีเป็นตัวผู้นะครับ เอานี่ครับ
กล้วยนิโกครับกล้วยนิโก
นี่ครับ ควายนิโก อ่าเป็นควายนิโก เพิ่งหน้าตาเพิ่นนี่ครับนี่ นี่นี่นี่หน้าตาห้อยหน้าตารูปหล่อได้นี่ไหม เขาสวยนะนี่ หน้าตารูปหล่อนะครับเบิ้งเล็บเพิ่นนี่นะ เอาเบิ้งเล็บเพิ่นนะครับ นี่ ไม่มีปัญหานะครับ นี่นี่ครับ หนาครับนี่หนา นะครับลำโตหนา ใหญ่ ลึกๆนี่ครับเอา ตันตันสั้นๆนี่ นะครับ เป็นพันนิโกเนาะ พันนิโก เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ ห้าหมื่นห้านะครับเบอร์โทรเลยครับ
เอาเบิดทุกตัวเลยครับ
โอ้เอามาตัวตัวก่อนเอาตัวน้อยไปแล้วบ่ อ๋อเอาตัวนี้ก็ได้ตัวมันอยู่นี่
ครับเอาตัวนี้ครับลูกเบิ้มครับ
โอ้ เอาตัวนี้ก็ได้แม่เว้าได้บ่ อันนี้ลูกเบิ้มบ่ ลูกเบิ้มเบิ้มเบิ้มพันล้านเนาะ
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
ลูกเบิ้มพันล้านนะครับจักปีแล้วครับนี่
ปีว่าครับสิบ สามสิบสี่เดือน
โอ้สิบสามสิบสี่เดือนปีสองเดือน อ่างัวอ่าควาย <laughs> สิบไผ่งัวแล้วนะ ควายปีสองเดือนนะครับสิบสี่เดือนเนี่ย ลูกเบิ้มพันล้านนะครับนี่สูงประมาณเท่าไหร่เนาะครับนี่
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบสามวัดแน่นอนมาแล้วร้อยสามสิบสามนะครับ
วัดตะเกีย
เออร้อยสามสิบสามเนาะ เบิ้มพันล้านนะครับ เป็นตัวเมียนะครับนี่เป็นตัวเมีย อ๋อเป็นควายแม่พันธุ์ตัวเมียลูกเบิ้มพันล้านนะครับสวยๆนะครับ แข้งขาเพิ่นก็ดีครับตรงๆได้ฉากดีดีกีบเล็บก็ดี นะครับแต่ว่าตลาดสิไหวเพิ่นนี่ห้นจักหน่อย นะครับล่ำตัวใหญ่ๆนั่นหนานี่ครับเอา นะครับ คอขาดีๆ บ่มีตำหนิ นะครับบั้นท้ายสวยๆนะครับเป็นตัวเมียนะครับนี่ อ่าเป็นตัวเมีย นะครับพี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับเบิ้ง อ่าแผ่นหลังมันครับนะ โอ้หนาไงครับ นะครับกล้วยยังหน่อยครับปีสองเดือนนี่ถือว่ายังอายุหน่อยอยู่เนาะ
ครับหน่อย
ยังน้อยอยู่นี่เป็นกล้วยน้อยนะครับนี่ แข้งขาดีว่ามีแต่นะเปิดไว้เท่าไรครับนี่
เปิดไว้แสนสองหมื่นครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับลูกเบิ้มพันล้านนะครับนี่ ตัวเมียเปิดไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่น เอาทายพี่น้องเมืองดีๆเด้อนี่ครับเด้อ ลูกเบิ้มพันล้านเป็นตัวเมียน่าสนใจครับ เปิดไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นนี่ครับนี่ นะครับถ้าถือแดดๆสีสวยอยู่เดี๋ยวนี้อยู่ในห่ม นะครับเอากับบ่เป็นหยังครับนี่ อ๋อนี่ เอาพี่น้อง อ่าอยากได้เขาคอกเป็นแม่พันธุ์นะครับนี่ครับโทรมาเลยนะครับเบอร์อยู่ใต้คลิป ตัวนี้เจ็ดหมื่นบ่ ตัวเมียอันบ่นี่ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับนี่เจ็ดหมื่นนี่ครับ ว่าขน ขน แปลกๆเลยเนาะออกดำๆดอนๆนี่เนาะ เนาะ สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้ ร้อยยี่สิบเดียว ร้อยยี่สิบบวก โอ้ใส่ถุงเท้าอย่างดีตัวนี้ โอ้ยสวยๆครับ ใส่ถุงเท้าสีขาวๆนี่ตัวเมียได้นี่ นะครับกีบเล็บก็ดีตัวนี้ นะครับ ลูกไผ่หูจักบ่ครับ
ร้านบิ๊กผู้ไทยครับร้านเป็นร้านบิ๊กผู้ไทย
โอ้หลานนิกผู้ไทย เป็นหลานนิกผู้ไทยเลยครับนี่ <laughs> เอาสวยครับเป็นตัวเมียนะครับนี่ เอาถือว่านาเขาข้อเครื่องครับนี่ เป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย เป็นหลานนิกผู้ไทยครับนี่ ผมมักแต่แข้งขาเพิ่นนี่ครับใส่ถุงเท้าขาวๆนี่ โอ้สวยเลยนี่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนนี่ โอ้เจ็ดหมื่นถ้วนนะครับตัวนี้ นี่ครับหน้าตาเพิ่นก็ได้นี่ครับแม่สาวน้อยเด้อ จักปีแล้วครับนี่ โอ้แปดเดือนแปดเดือน เป็นแม่สาวน้อยอีหลีครับนี่แปดเดือน เอา แปดเดือนแม่สาวน้อยแต่สวย อ่าสวยนี่เบิ้งสีเพิ่นนี่ครับ เปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเนาะ แม่นี่เลยครับ เอาป่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาห้องห้องนี่หมดก่อนนี่เด้ โอ้ตัวนี้อีก อันนี้แม่ลูกป่ะเนี่ย เปิดไว้แปดหมื่นเนาะ
แปดหมื่นห้าค่ะ
โอ้แปดหมื่นห้าแม่ลูกเปิดไว้ภาษาลูกคน
คุณน่ะลูกเพิ่นงาม
โอ้ลูกตัวเมียบ่ ตัวผู้
เมียค่ะ
ตัวเมียเนาะลูกตัวเมียนะครับเนี่ย ลูก
มักอีหยังฮะ
<laughs> เพชรเจริญ
เพชรเจริญ
โอ้ ถุงเท่าอย่างดีนี่ครับคอขาเพิ่นน่ะ ลูกเพชรเจริญนะครับนี่ นะครับเป็นตัวเมียจักเดือนแล้วครับลูกนี่ สองเดือนกว่าขนเพิ่นช่วยสวยครับ <laughs> เป็นตัวเมียได้นะครับลูกเพชรเจริญ เอานี่ลูกครับสูงประมาณจักเม็ดหนึ่งนี่เนาะ แม่นบ่ลูกนี่ อันนี้แม่นี่ เป็นลูกตัวเท่าไหร่ครับนี่
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นลูกแรกเป็นลูกแรก เป็นลูกแรกเบิ้งแม่เพิ่นครับนี่แม่พันธุ์ที่ดีเลยครับนี่ นะครับลำตัวยาวๆนั่นหนานี่ครับเอา สีสวยๆนะครับ แข้งขาก็ดีนะครับเล็บบ่มีตำหนิเด้อครับจีบเล็บเพิ่นเพิ่นน่ะสวยๆจีบเล็บเพิ่นครับแข็งแรงเนี่ย เอานี่เอานี่ครับ หนาครับหนาลึกนี่ แม่พันธุ์ที่หนาลึกใหญ่ให้ลูกดีนะครับนี่ ลูกแรกนะครับเป็นลูกเพชรเจริญ เอานี่ครับนี่ เอาบรรทายเพิ่นเบิ้งแผ่นหลังเพิ่น นะครับ แปดหมื่นห้าเนาะ เบอร์โทรเลยครับบาทนี่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าศูนย์
ห้าแปดห้าศูนย์
ครับหอยวัดครับหอยวัด
ห้อยวัดมาจากบ้านไหนครับนี่
น้องเรือครับน้องเรือ
อำเภอหนองเรือขอนแก่นเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
โอ้ไก่ตัวนี้เนาะ โอ้ไก่อยู่ด้วยเนาะหนองเรือนี่เนาะ โอ้ไก่อยู่ครับเอาเอาพี่น้อยจะได้ควายไปเลี้ยง
ตัวนี้แม่สาวแม่สาวท้องว่าง
สวยๆ โอ้ตัวนี้บ่มาใหม่บ่นี่ก็ได้ โอ้นี่แม่สาวเนาะ
ครับท้องว่าง
แม่สาวท้องว่าง
ผสมเอา
ไปผสมเอา ยังไม่ทันผสมจักเทื่อ
ครับ
ท้องว่างอยู่พร้อมจะผสม
ขึ้น ขึ้นสองเที่ยแล้วครับ
เป็นสัตว์สองเทื่อแล้วสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสามสิบสี่จะเข้าสามห้า
โอ้ร้อยสามสิบสี่ ร้อยสามสิบสี่เข่าสามสิบห้าร้อยสามสิบสี่บวกเนาะ
ครับมันง่ายได้อีกอยู่ครับนี่ควายตัวนี้
โอ้สวยสวยครับเบิ้งแข้งขาเพิ่นสวยสวยนี่ครับ
หนากระงามตา
ยังดีสูงอีกเลยนี่
ครับมีลูกก็สูงมันไปลูกสามนี่เดี๋ยวเสาไง
อ่า อ่า นี่นี่นี่ครับ คอขาเพิ่น
กำไรหน้ากำไรหลัง
เออ สวยสวยเลยนี่ นะครับ หนาเนาะ หนาใหญ่เลือกอยู่นี่ครับ ลำตัวของเพิ่นเอา เดี๋ยวเบิ้งบรรทายเพิ่นจักหน่อย นี่นี่นี่ครับเอา แม่สาวครับแม่สาวพร้อมจะผสม นะครับ
หางลามดี หางสวย
เงาเนาะหางเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่นี่ครับเอานี่เต้านมเพิ่นนั่น
สี่เท่า
สี่เต้า โอ้
ประกันตำนี้
สวยๆ ปากกันตำนี่ ว่าผมทายหนาเพิ่นก่อน นี่ครับด้านหน้าเขาสวยสวยครับนี่ อ๋อนี่ครับนี่
เขาเปิดตาแต้มแก้มจ้ำ
โอ้สวยสวยเนาะ
พยายามยัน
นี่นี่นี่เบิ้งขาเพิ่นครับนี่ โอ้งามงาม งามยืนเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นถ้วนเบอร์โทรเบอร์เมื่อกี้นี่เนาะ หรือเบอร์ไม่บ่
ครับ เบอร์ศูนย์แปดหก
โอ้ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปด
ครับพ่อ
ครับ จากหนองเรือบ่
กลับมาน้ำกัน
โอ้มานำกันจากหนองเรือครับมาไกลเติบอยู่หนองเรือขอนแก่นเนาะ
แก่นแมนครับ
ออกจากขอนแก่นไปก็
ไปขอนแก่นก็
เกือบ
สี่สิบโลเลย
สี่สิบกิโล ขอนแก่นมานี่ก็ โอ้ แปดสิบร้อยกว่า
ครับ
ร้อยกว่ากิโลนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ขอบคุณครับ
ครับ เถิกตัวนี้เนี่ยเปิดเท่าไหร่ครับนี่ เอาบ่แม่เจ้าของบ่ <laughs> แม่น้อยบ่ เจ็ดหมื่นบ่แม่นบ่ เจ็ดหมื่นบ่ เออนี่นี่ นี่นี่แม่น้อยๆนี่ เจ็ดหมื่น โอ้น่าเลี้ยงก็เด้ ทายงัวแล้วก็อยากทายควายเลยไผมามาสิทายให้ไผสิให้ทาย <laughs> ฮะ ลองควายไปนำจักคลิปหนึ่ง ของท่านอยู่ใส่ควายมีบ่
นี่เด้บักเทิกนี่
ใส่
นี่
โอ้บอกเถิกนี่นะ
อ่า
โอ้ท่าทางดีท่านี่
<coughs> ใครอยู่
ขางามเนาะ
งาม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่สิบเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
ครับ
โอ้ราคาพอฟังเลย ราคาพอฟังสี่หมื่นเจ็ดสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงกันร้อย สามสิบกว่าอยู่หรอ
ร้อยสามสิบห้า สามสิบสามสิบห้าบวกได้หรอ
สามสิบห้าเนี่ยหลับไป
อ่าประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ
อืมประมาณไว้
ประมาณร้อยสามสิบห้า
เออแล้วมันสิกลัวหันอยู่หรอควาย
เออประมาณตำตำไว้อ๋อร้อยสามสิบห้า
ครับ
หน้าตาเพิ่นนี่ครับ
เออ
บาวซ้ำหน่อยนะครับนี่
บางเส้นหน่อยเออ
เออบาวซ้ำหน่อยเทิกหน่อย
บางเส้นหน่อย
<laughs>
เพราะท่านได้แขว
ว่าท่านได้เขียวหน้าตามันสวยแต่ว่าแข้งขาเพิ่นดีดี
อืมมันมีแขวดอกนุ่มอยู่ แข้งขาดีอยู่
เอ้ยแข้งขาใหญ่ๆนะครับ นะครับคอ สั่นๆใหญ่ๆแข็งแรงด้วยนี่
ครับ
นะครับเอา
แข็งแรงสมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดี นะครับ อนาคตพอพันธุ์ใดเนาะนี่เนาะ
ได้
ได้ได้นี่นะเพราะว่า
อืม
สวยนี่ครับเบื้องขาเพิ่นนี่ไหม
ฮะ
ขาเพิ่นสวยไหม
งาน
เออ นะครับขาสวยๆ นะครับ นี่นี่นี่ขาเพิ่นงามๆครับขาเพิ่น กีบเล็บก็สวยครับนี่กีบเล็บใหญ่ๆ นะครับ ใส่ถุงเท้าพร้อม <laughs> นะครับนี่อ๋อ นะตลาดสิไหวครับเพิ่นหุ่นๆจังหน่อยสิขึ้นรถแล้ว นะครับ เอาเปิดไว้ที่สี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทร ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
เก้าห้าเจ็ดเก้า
เก้าห้าเจ็ดเก้า
อืม
ตัวผู้นะครับถึกหน่อยนะครับนี่เด้อ
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ใส่ผมทายงัวแล้วสิทายคุ้ยเบิ่งจักคลิปหนึ่ง
ครับผม
ใส่ตัวใด
ที่หลังผมครับงาม
โอ้นี่บ่
ครับ
แม่สาวนี่
แม่สาวแหละครับ
เป็น
แม่สาวขายเพื่อนแหละครับพ่อ
โอ้ขายแล้วบ่
แม่ขาวขายแล้วเจ็ดหมื่น
เจ็ดสิบห้าครับ
โอ้ขายขายแล้ว
ครับ
ขายแล้ว
อันนั้นแม่มันบ่นี่
ครับ
แม่ครับแม่เลี้ยงเจ็ดหมื่น
โอ้แม่นี่เจ็ดหมื่นบ่
ครับผม
โอ้เขาคืองามแต่ว่า
งามเนี่ยไป
ได้ลูกจักตัวเลยครับนี่
ตัวที่ในท้องครับ
โอ้ตัวซี่ในท้อง
ครับ ท้องเบิ่มพันล้านครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งทางนี้ก่อนนะครับ ได้ลูกมาแล้วสามตัวนะครับนี่ลูกเพิ่นนะครับนี่แต่ว่าเพิ่นแยกไปแล้วครับนี่ นะครับอันนี้เป็นตัวที่สี่ในท้อง ผสมมาแล้วผสมเบิ่มพันล้านเนี่ย นี่มีมี มีใบยางดีนี่มีหลอดเอา เบิ่มพันล้านเนาะ
ครับเสียเบิ่มพันล้าน
ผสมเออนี่นี่ เออทำมาทีละเออนี่นี่
นี่แหละครับ
นะครับนี่นะครับ
ครับเมื่อเมื่อล้านไป
เบิ่มพันล้านเด้ออยู่ในท้องนี่ครับผสมเบิ่มพันล้าน
ครับครับได้ท้อง แปดเก้าเดือนแล้วเนี่ย
เออผสมมือใดล่ะตั้งหุ่น
ทางสมบัติมันที่เท่าไหร่
วันที่สองกุมภาครับ
เออเออ สองกุมภา
ครับ
สองกุมภา
สองกุมภาครับผม
แปดเก้าเดือนแล้ว
แปดเก้าเดือนนี่แหละครับ
ใกล้คลอดแล้วตัวนี่
ครับครับ
นี่ครับ ลูกโตที่สี่อยู่ในท้องเป็นเบิ้มพันล้านนะครับที่ไทยเบิ้งเมื่อกี้นี่ นะครับนี่หน้าตาเพิ่นเขาสวยสวยนี่ นะครับคุ้ยแม่นี่ให้ลูกดีได้นะลูกเพิ่นนะ
บ่ต้องห่วงลูก
สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวก แม่โอ้ โอ้คนละแบตเตอรี่ผมหมด
แน่
โอ้ย
ไม่ได้ของไม่ได้ของดีสำคัญ
ก็ได้ของดีเอาล่องเบิ่งกันนะมันจะให้บ่โอ้ยได้หอดใส่น้องเมื่อกี้
ลูกเขาพี่
อ่าสูงประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะ เอาร้อยสามสิบบวกนะครับนี่สูงร้อยสามสิบบวก นะครับอันนี้ลูกพ้นแยกไปแล้วครับนี่ลูกพ้น เออนี่ครับแข้งขาดีดีนะครับนะ นะครับเบิ้ง โอ้เล็บก็ดีกีบเล็บดีนะครับนะกีบเล็บสวยๆเลย นะครับนี่ครับเอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ไปเก็ตที่มาครับแม่
เจ็ดสิบห้าได้ครับนี่ ลูกอยู่ในท้องเป็นตัวที่สี่เบิ้มพันล้านนะครับ เปิดไว้เจ็ดสิบห้าเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดแปดหก
แปดแปดหก
สามเก้าหนึ่งหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งหนึ่ง กล้วยจากไสแล้วครับนี่
อำเภอนามนครับ
โอ้อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้ครับครับเอาขอพูดนี่หลาย
ครับครับครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้โห